เข้าบ้านเลย ตีป๊อปโป้นะเลย เร็ว ตีป๊อปโป้นะ ดู ไปเลยเข้าบ้าน ตัวแม่เข้าบ้านเร็ว อ่ะ อืม อืมไปเข้าบ้าน จับแมวใส่กระด้งนี่ไปเฮ้ย โอ้ย แน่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  มาแม่ ตีป้าป้าด้า ไปเลยเข้าบ้านเลย ขี้ตูดเข้าบ้าน ขี้ตูดเข้าบ้าน นี่